บันทึกไทยเบฟหน้านี้เพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้สังคม กับโครงการเยาวชนเจ้าบ้านสืบสานวัฒนธรรม จุดเริ่มต้นที่ดีในการปลูกฝังจิตสำนึกรักถิ่นฐานบ้านเกิดของตน ต้องเริ่มต้นจากเหล่าเยาวชนตัวน้อย ให้พวกเขาได้มีส่วนร่วมในการบอกเล่าเรื่องราว ความภูมิใจของชุมชน สู่สาธารณชน
ที่จัดงานสายน้ำแห่งวัฒนธรรมขึ้นมาเนี่ยเราก็อยากจะให้มีผู้ที่ได้ให้ข้อมูลกับนักท่องเที่ยวนะครับโดยเราคิดว่าถ้าหากว่าเราใช้เด็กๆเนี่ยมันจะมีความน่ารักก็เลยอยากจะจัดโครงการที่เรียกว่า เยาวชนเช่าบ้านสืบสานวัฒนธรรม คือเราต้องการให้เยาวชนไทยเนี่ยตระหนักแล้วก็ภาคภูมิใจถึงท้องถิ่นที่เขากำเนิดมานะครับแล้วก็ให้เขาเนี่ยได้มีส่วนร่วมมีบทบาทแล้วก็มีความกล้าคิดกล้าแสดงออกในการที่จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับท้องถิ่นของเขาให้แขกผู้มาเยือนได้รับทราบนะครับซึ่งอันนี้เป็นวัตถุประสงค์ที่สำคัญที่สุดของงานนี้
โครงการเยาวชนเจ้าบ้านสืบสานวัฒนธรรม โครงการที่เปิดโอกาสให้เยาวชนได้ร่วมกันเป็นหนึ่งในเจ้าบ้านที่ดี และกลายเป็นผู้สืบสานวัฒนธรรมอันดีงามของไทยต่อไปได้ในอนาคต
หนูจะให้ความรู้แก่นักท่องเที่ยวและจะเป็นเจ้าบ้านที่ดีค่ะ การเป็นเจ้าบ้านที่ดีก็คือการเข้าไปรับแขกค่ะ แล้วก็ต้องแนะนำอะไรดีๆให้ค่ะ
หนูดีใจที่ได้เข้ามาในโครงการนี้นะคะ ได้ฝึกทักษะของตัวเอง เพื่อที่จะใช้ในอนาคตก็ได้ ใช้ในโรงเรียนก็ได้เข้าสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูสัญญาว่าหนูจะทำหน้าที่นี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน